สวัสดีครับพบกับผมต้นนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถตัดหญ้ารุ่นใหม่กันเลยนะครับ เป็นคันนี้เลย Tazawa รุ่น All New Procut 01 รุ่นใหม่ตอนนี้เลยนะครับผมก็เบื้องต้นเนี่ยคันนี้เหมาะกับคนที่กำลังดูรถตัดหญ้า ขนาดย่อมๆนะครับ ใช้สำหรับพื้นที่สนามหญ้าข้างบ้าน หรือในบ้านที่ไม่ใหญ่เกินไป ในส่วนของสนามฟุตซอลขนาดเล็ก ๆ ก็ได้นะครับ ก็ใช้คันนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถเนี่ยผมจะมาบอกข้อมูลเทคนิคเบื้องต้นของคันนี้ก่อนนะครับ ว่ารายละเอียดของตัวเครื่องมันเป็นไง คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะนะครับ 144 ซีซี ในส่วนของใบตัดเนี่ยก็ให้มาถึง 21 นิ้วเลยนะครับ ใบตัดนี้ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถมีอะไรยังไงกันบ้าง เริ่มต้นเลยนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะ เครื่องของ Tazawa นะครับ 144 ซีซีที่ให้มานะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวน้ำมันนะครับเบนซินเติมตรงนี้เลย ตรงบนฝาตัวเครื่องเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีกรองอากาศมาให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราจะทำความสะอาด ก็แค่เปิดกรองอากาศตรงนี้ออกมา แล้วก็มาเป่ามาล้างได้นะครับ ตรงกรองอากาศ ทุกครั้งนะครับที่เราจะใช้ก็มาทำความสะอาด ในส่วนของลานดึงนะครับ ก็ให้มาในส่วนด้านขวาตรงนี้เลยลานดึงแล้วก็สามารถเอามาเกี่ยวตรงนี้ได้นะครับ ด้านตรงมือจับตรงเสาตรงนี้นะครับ คันนี้ล้อหน้ามีขนาดที่ 7 นิ้ว แล้วก็ล้อหลังขนาดใหญ่กว่าล้อหน้าก็คืออยู่ที่ 10 นิ้วด้วยกันนะครับ คือล้อหลังใหญ่เนี่ยก็ดีเวลาที่เราขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยสามารถที่จะตะกุยหรือว่าลุยผ่านหลุมผ่าน ที่ขรุขระได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของล้อหลังที่ใหญ่ แล้วในกรณีที่เราเข็นออกไปเนี่ยจะหมุนจะอะไรเนี่ยก็ง่ายด้วยนะครับ มาในส่วนของตัว ข้างๆกันบ้าง ก่อนที่จะไปในส่วนของ body นะครับ ในส่วนของข้างเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ที่มีความแข็งแรงทนทานหนานะครับ สามารถ ถอดได้นะครับ โดยการ ดันขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ก็พูดง่ายๆว่าตัวหญ้าเนี่ยเวลาที่เราตัดหญ้าเนี่ยหญ้าก็จะถูกออกมาช่องขวามือตรงนี้นะครับ สามารถเอาออกมาทำความสะอาดมาล้างมาละได้เลยนะครับ ตัวพลาสติกตรงนี้หญ้าพอตัดเสร็จปุ๊บจะกระจายออกมาด้านขวา นะครับ แล้วก็มาส่วนของตัว body นะครับ อันนี้ body เป็นโครงเหล็กนะครับ เป็น body เหล็กเลย ให้ความแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้อีกยาวนานมากนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นในส่วนของตัวปรับระดับนะครับปรับระดับสูงต่ำของตัวหญ้านะครับว่าจะมีให้ปรับถึง6ระดับด้วยกันในคันนี้นะครับก็เพียงแค่เรายกขึ้นแล้วก็ดันนะครับตามร่องเป็นระดับ1ระดับ2ระดับ3 4 5แล้วก็6นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับเราเลือกได้ว่าจะเอาสูงต่ำแค่ไหนระดับของหญ้านะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเวลาที่เราเข็นตัดหญ้าไปเนี่ยยังมีในส่วนของตัว ด้านหลังนะครับที่มันปิดเอาไว้นะครับเป็นยางนะครับ คือป้องกันที่ว่าเวลาที่เราเข็นไปแล้วเนี่ยเวลาตัดหญ้าไปแล้วเนี่ยหญ้าก็จะไม่กระเด็นเข้ามาสู่เท้าเราหรือว่าตัวเรานะครับมันก็จะช่วยเซฟในส่วนของตรงนี้ด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ อีกอันนึงนะครับก็เป็นส่วนของด้านบนนะครับมือจับนะครับก็ทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็ให้กำตรงนี้เอาไว้เหมือนคลัตช์รถมอไซค์อะไรเงี้ยครับถ้าเรียกกันง่ายๆนะครับกำตรงนี้คลัตช์ไว้นะครับแล้วก็จะสามารถ เข็นตัดหญ้าไปได้เลยนะครับมันก็จะทำงานควบคู่กับตัวใบพัด ท่านมือจับเนี่ยครับก็สามารถพับเก็บได้นะครับในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยใช้งานเสร็จแล้วก็จะเอาไปเก็บในห้องเก็บของก็สามารถพับง่ายๆนะครับเพียงแค่หมุนตรงนี้นะครับ หมุนสลัก สีแดง หมุนออกได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็พับ เข้าเก็บ ในพื้นที่แคบๆหรือว่าในห้องได้ง่ายดายสบายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวใบตัดข้างใต้กันบ้างว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเวลาที่เราใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับก็เอามา เดี๋ยวมาดูใบตัดกันบ้างนะครับว่าใบตัดในส่วนของด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงโอเคมาดูใต้ท้องรถกันนะครับว่าลักษณะของใบตัดคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นใบตัดแบบเหล็กชิ้นเดียวนะครับ21 นิ้วนะครับให้ความยาวที่ยาวมากขึ้นกว่าตัวก่อนนะครับก็จะทำให้การตัดหญ้าเนี่ยได้พื้นที่ที่เยอะขึ้นกว้างขึ้นนะครับ จากตัวก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะ ความยาวของใบตัดเนี่ยสั้นกว่านี้อีกนะครับ ก็ง่ายๆครับคันนี้สำหรับ Tazawa รุ่น All New Pro Cut 01 คันใหม่นะครับให้ใบตัดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ล้อหลังที่ใหญ่ขึ้นด้วยพร้อมกับ CC ที่สูงขึ้นมาอีกเป็น 144 cc นะครับเหมาะสำหรับ คนที่ใช้ตัดหญ้าที่บ้านหรือสนามข้างบ้านได้นะครับแม้กระทั่งผู้หญิงก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะขอแนะนำเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของคลิปหน้าติดตามกันนะครับว่าเราจะไปตัดสนามไหน ไปตัดหญ้าจริงๆกันให้ดูนะครับงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ